สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นผัดตะไคร้กันครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นหมูสามชั้นครับล้างทำความสะอาดเสด็จน้ำเตรียมรอไว้เลยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริกแดงจินดา พริกไทยดำ พริกไทยอ่อน เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำตาลทรายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ตะไคร้ครับ นี่หั่นซอยบางๆได้เลยครับสำหรับตะไคร้เนี่ยเราทำได้หลายแบบครับ ใครจะนำไปโขลกก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการหั่นซอยบางๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลยก็ได้เช่นกันครับ อย่างวันนี้ผมจะใช้วิธีการหั่นซอยบางๆลงไปครับ ตะไคร้นี่ก็ให้เราเลือกที่อ่อนๆหน่อยนะครับ จะได้ทานอร่อยนะ ก็นี่เลยครับ เราก็จะได้ตะไคร้ที่เราหั่นซอยบางๆไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่พักรอไว้ก่อนนะ แล้วก็ใบมะกรูดครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เด็ดเอาก้านกลางออกครับ พับครึ่งนี้เลย ดึงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะฉีกครึ่งสักหน่อยก็ได้ครับ จะได้ชิ้นเล็กลงนะ จะได้หอมๆครับ เด็ดเตรียมรอไว้เลยครับ แล้วก็หมูสามชั้นครับ อันนี้เราทำได้หลายวิธีนะครับ อย่างวันนี้ผมจะจี่เป็นทั้งชิ้นก่อนครับ ชิ้นใหญ่ๆก่อน ก็จะหั่นเป็นสักประมาณสามชิ้นครับ หรือว่าใครจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีทานเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมทำวิธีนี้ครับ จะได้ทำให้หมูสามชั้นเราออกกลิ่นหอมดีด้วยครับ ชิ้นประมาณนี้กัน พักรอไว้เลยครับ แล้วก็พริกไทยดำครับ อันนี้นำมาโขลกหยาบๆเลย ใครไม่มีพริกไทยดำใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นพริกไทยป่นก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ผมโขลกหยาบๆแค่นี้พอแล้ว อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ โขลกหยาบๆเหมือนกันครับ ใครจะโขลกจะสับก็ได้ครับ ตามความชอบเลย แล้วก็ในส่วนของพริกครับ วันนี้ผมไม่อยากให้หมูสามชั้นเราเผ็ดเกินไปครับ ก็เลยใช้เป็นพริกที่เราหั่นหยาบๆไปครับเนี่ย หั่นแฉลบๆไว้ ใครชอบจะนำไปโขลกก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะซอยละเอียดเลยก็ได้เช่นกัน ถ้าเกิดโขลกก็ใส่รวมกับกระเทียมได้เลยนะครับ นี่ผมแยกกัน เพราะว่าไม่อยากให้เผ็ดมากก็โขลกให้กระเทียมพอครับหยาบๆนี่ครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว พักรอไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็จะมีเป็นพริกไทยอ่อนครับ พริกไทยอ่อนนี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดที่ทานง่ายๆครับ หรือใครจะเด็ดเอาแต่เม็ดเลยก็ได้เช่นกันนะครับ เตรียมรอไว้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเลยครับ แล้วก็หมูสามชั้นครับ ลงไปนาบกับกระทะได้เลยครับ นี่เราจะจีหมูสามชั้นนี้ครับกับกระทะก่อนเลยนะครับเพื่อให้ตัวหมูเขาคายน้ำมันออกมาแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับจะทำให้เวลาที่เราทำเป็นหมูสามชั้นผัดตะไคร้แล้วอ่ะเขาก็จะมีกลิ่นหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับใช้ไฟกลางๆพอนะครับอันนี้เราสามารถจี่กับกระทะเปล่าๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าใครจะหยอดน้ำมันลงไปเล็กน้อยก็ได้เหมือนกันครับตามความต้องการเลยนะเนี่ยผมจะหยอดน้ำมันลงไปช่วยเล็กน้อยพอครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำมันจากหมูสามชั้นก็จะออกมาเพิ่มด้วยอยู่แล้ว นี่เราหน้าจี่จนกระทั่งหมูเขาออกสีแล้วก็กลิ่นหอมดีก่อนเลยนะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับไฟอ่อนๆพอนะ นะครับพอหมูสามชั้นด้านแรกเริ่มออกสีแล้วก็กลิ่นหอมก็พลิกกลับหน้าเลยครับ หอมมาก นี่ก็จี่ด้านให้ออกสีเหลืองหอมเหมือนกันเลยนะครับ หมูนี่ยังไม่จำเป็นจะต้องทำให้เขาสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดต่อครับเราจะสุกพอดีนะจี่ไปเรื่อยๆก่อนเลยครับ เนี่ยครับพอหมูสามชั้นที่เราจี่ไว้เหลืองหอมนี้แล้วก็สุกได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วครับนี่ให้เรานำไปหั่นได้เลยครับแต่ผมไม่ง่ายก็ใช้เป็นกรรไกรตัดอาหารเนี่ยครับ ตัดให้ได้ชิ้นขนาดที่เราต้องการเลยนะครับพอดีทานนะจะได้ทานง่ายๆใช้กรรไกรตัดอาหารก็จะสะดวกเลยครับ อย่างที่บอกเลยครับเราไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งหมูสุกดีนะครับว่าเดี๋ยวเราผัดต่อเขาก็จะสุกพอดีแล้วการที่เรานำมาจี่ก่อนอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งเคล็ดลับครับทำให้เวลาที่เรานำมาทำเป็นหมูสามชั้นผัดตะไคร้แล้วอ่ะเขาก็จะไม่แห้งกระด้างเลยครับหมูยังมีความนุ่มอร่อยอยู่นะ นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็เปิดไฟกลางได้เลยครับ ใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะ สังเกตดูน้ำมันก่อนนะครับว่าปริมาณน้ำมันที่เรา เจียวหมูออกมาน้ำมันเยอะเกินไปไหมอย่างเงี้ยกำลังดีแล้วถ้าเกิดน้ำมันเยอะเกินไปเราสามารถตักออกก่อนได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ คือพอดีแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดต่อให้หอมเลยครับ กระเทียมมาผัดพร้อมกับหมูครับให้กระเทียมออกกลิ่นหอมดีก่อน บอกเลยครับเมนูนี้ทำไปกับข้าวก็อร่อยจะทำไปกับแกล้มนี่ก็เด็ดเลยครับทำง่ายๆหอมอร่อยมาก อืม เนี่ยพอกระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมครับก็ตามด้วยพริกได้เลยครับ ใครชอบเผ็ดก็โขลกรวมไปเลยนะ พริกไทยดำครับ ตะไคร้ที่เราซอยไว้ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับปรุงรสง่ายๆครับน้ำปลา รสชาตินี่ปรุงปรับได้ตามความชอบเลยนะครับพอใส่น้ำปลาลงไปโดนกับกระทะร้อนเนี่ยน้ำปลาเขาจะออกกลิ่นหอมดีขึ้นมาด้วยครับซอสหอยนางรมครับ เล็กน้อย ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานครับอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่เล็กน้อยพอแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับหอมมาก ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วพอหอมดีเราก็หยอดน้ำเปล่าไปเล็กน้อยครับ ให้พอมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ ตามด้วยใบมะกรูดได้เลยครับ ใบมะกรูดก็จะช่วยเพิ่มความหอมอร่อยให้มากยิ่งขึ้นเลยครับ ผัดไฟแรงต่ออีกครู่เดียวครับ สังเกตให้หมูสุกดีด้วยนะครับ เวลาที่เราผัด สังเกตว่าหมูสุกดีแล้วลองชิมรสชาติดูก่อนครับ รสชาติกำลังดีเลย เพิ่มน้ำอีกหน่อยครับให้สุกพริก เราหั่นพริกวิธีนี้เขาก็จะทำให้ เวลาที่เราผัดไปแล้วมันจะไม่เผ็ดเกินไปครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด ใครชอบเผ็ดๆก็ตักพริกขึ้นมาทานได้เลย พอทุกอย่างสุกดีก็พริกไทยอ่อนครับใส่ไปได้เลย ผัดต่ออีกครู่เดียวครับ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ หมูสามชั้นผัดตะไคร้ครับ <coughs> หอมฟุ้งเตะจมูกสุดนี่เลย หมูสามชั้นนุ่มๆครับ ผัดกับตะไคร้หอมๆ น้ำคลุกคลิก ทานกับแกล้มก็อร่อยกับข้าวนี่ก็เด็ดเลยครับ น่าทานมาก ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูสามชั้นผัดตะไคร้ครับ หน้าตาน่ารับประทานสุดๆเลยครับนี่ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นกับข้าวก็อร่อย กับแกล้มก็เด็ดสุดๆไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ